ครับ เรียนเพื่อนสื่อมวลชนทุกท่านครับผมเทวฤทธิ์มณีฉายนะครับสมาชิกวุฒิสภานะครับแล้วก็ อนุกรรมาธิการพัฒนาการเมืองครับ อันหนึ่งที่หลายท่านอาจจะรู้อยู่แล้วนะครับก็คือครั้งนี้ฮะ29 ที่นะฮะที่จะไม่มีการเลือกนายก อบจ.นะครับซึ่งแน่นอนนะครับเพราะว่ามีกระบวนการในการชิงลาออกก่อนผมคิดว่าอันเนี้ยแน่นอนว่ามันเป็นสิทธิทางกฎหมายที่นายกแต่ละคนจะชิงได้นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยฮะ ถ้าหากว่าผมคิดว่ากกต.เองก็ไม่ควรจะปล่อยให้เป็นไปตามระบบอัตโนมัติท่านเลขากกต.เองเนี่ยก็พูดอยู่ว่านะฮะถ้าหากว่าเห็นว่ากระบวนการไม่มีปัญหาและกติกามีปัญหาก็ไปแก้กติกาแต่ผมคิดว่าทางกกต.เองก็ควรจะมองหาช่องทางในการที่จะพิจารณารวมถึงตรวจสอบว่าเหตุผลทั้ง 29 ท่านที่ชิงลาออกก่อนนะฮะจนกระทั่งทำให้เกิดการซ้ำซ้อนนะฮะนอกจากประเด็นเรื่องการเสียงบประมาณในการที่จะต้องเลือกซ้ำซ้อนนะครับแล้วนะครับมันยังทำให้เป็นภาระกับประชาชน ในส่วนนั้นด้วยแล้วก็ยังทำให้ประชาชนเองก็ยังอาจจะมองแล้วก็จะรู้สึกถึงว่าสูญเสียความศรัทธาหรือเปล่านะครับกับกรณีที่ชิงลาออกก่อนเพื่อเทคนิคทางการเมืองนะครับต้องเรียนอย่างนี้นะครับเรียนสื่อมวลชนนะครับมี The Active นะครับก็พยายามไปรวบรวมเหตุผลนะฮะที่ทางนายกอบจ.ที่ชิงลาออกก่อนนะฮะใน 29 คนนะฮะส่วนใหญ่นะฮะ 12 ที่นะฮะอ้างเรื่องผลประโยชน์นะฮะผลประโยชน์ประชาชนนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือเรื่องข้อกังวล กฎหมายเลือกตั้งผมคิดว่าถ้าหากว่า ไปพิสูจน์แล้วนะฮะว่าเหตุผลหรือว่าไม่ได้เป็นการกระทำโดยสุจริตเนี่ยผมคิดว่าก็อาจจะต้องกกต.เองก็ต้องมีมาตรการในการที่จะต้อง ออกมา เรียกว่าประณามหรือว่าประกาศนะฮะให้ประชาชนได้รับรู้ว่าเนี่ยมันเป็นการใช้เทคนิค ทางช่องทางทางกฎหมายในการสร้างความได้เปรียบจนเป็นภาระให้กับประชาชนในระยะยาวนะครับอันนี้ผมคิดว่าหลายหลายคนก็พูดเหมือนกันนะครับก็คือเรื่องของการกรณีที่ชิงลาออกก่อนแบบนี้ฮะก็อาจจะให้รองนายกนะฮะรักษาการไปก่อนเพื่อให้การเลือกตั้งอบจ.นะฮะเป็นไปในวันเดียวกับเลือกตั้งสอบจ.ด้วยนะครับแล้วก็ระยะยาวอีกอันหนึ่งนะครับผมคิดว่าหลายท่านในที่นี้นะฮะเป็นคนต่างจังหวัดนะฮะเพื่อนๆสื่อมวลชนก็เป็นคนต่างจังหวัดอาจจะมีสิทธิ์ในการเลือกตั้งไม่ได้เลือกในกรุงเทพนะฮะแต่ว่าไปเลือกต่างจังหวัดซึ่งก็มันไม่สะท้อนถึงชีวิตตัวตนของเรานะครับดังนั้นในอนาคตเนี่ยฮะผมคิดว่าก็ควรจะมีมาตรการในการยืดหยุ่นมากขึ้นให้สามารถเลือกตั้งในที่ที่เรามีชีวิตอยู่อาศัยอยู่จริงๆได้นะครับเพื่อให้เราสามารถที่จะออกแบบหรือกำหนดชะตากรรมหรือกำหนดอนาคตผ่านองค์กรอย่างปกครองส่วนท้องถิ่นนี้ได้นะครับผมคิดว่าอันนี้เป็นมาตรการที่ระยะยาวทั้งเรื่องของการ ถ้าหากว่า ลาออกนายกลาออกนายกอบจ.ลาออกก่อนนะฮะก็ควรจะ รอไว้หรือให้รักษาการรองนายกรักษาการไว้จนกระทั่งมีการเลือกพร้อมกันทั่วประเทศ 2 ก็คือมีกระบวนการในการเลือกตั้งนะฮะในที่ที่เรามีชีวิตอยู่จริงๆนะครับแล้วก็ประเด็นที่ 3 ก็คือการใช้สิทธิ์ นอกพื้นที่ได้นะครับหรือใช้สิทธิ์ล่วงหน้าได้นะครับอันนี้เพราะว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับหลายท่านก็คงได้มีโอกาสอภิปรายนะครับกรณีที่กกต.เองก็มารายงานนะครับผลการดำเนินงานในปี 66 นะฮะคุณค่าที่กกต.ยึดถือก็คือเรื่องของการอำนวยความสะดวกผมยังเห็นว่า เรื่องของการอำนวยความสะดวกเป็นหัวใจสำคัญในการที่จะส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนนะฮะแต่ว่าการไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่หลายท่านพูดก็คือเรื่องของการที่ให้เป็นการเลือกวันเสาร์อันนี้เป็นความสะดวกของกกต.หรือเปล่านะฮะไม่ใช่ความสะดวกของประชาชนหรือแม้กระทั่งเรื่องของการแก้ไขกฎระเบียบบางประการที่อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนผมคิดว่าอยู่ในวิสัยที่กกต.เองเนี่ยสามารถที่จะออกเป็นระเบียบนะฮะที่จะสามารถที่จะออกมาเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนได้นะครับผมคิดว่าครั้งนี้อาจจะไม่ทันนะครับแต่ว่าก็คงฝากไว้แล้วก็ฝากพี่น้องสื่อมวลชนนะฮะส่งเสียงไปยังกกต.เพื่อจะได้ออกมาตรการที่จะอำนวยความสะดวกแล้วก็สร้างการมีส่วนร่วมของประชาชน 60% ที่ประธานกกต. 65% ใช่ไหมฮะที่ประธานกกต.บอกว่าหวังว่าการเลือกตั้งครั้งนี้จะออกมาได้นะแต่ว่าวิธีการที่กกต.ทำเหมือนจะทำให้ไม่ถึง 65% นะครับผมก็เรียนเท่านี้ครับผมครับ